小女孩指路 น้องเล็กบอกทาง 小女孩指路 น้องเล็กบอกทาง 走路人问一个小女孩道 ชายคนหนึ่งถามเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆว่า 走路人问一个小女孩道 ชายคนหนึ่งถามเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆว่า 小妹妹，请问这两条路通什么地方？น้องเล็กครับ ขอถามทางหน่อยได้ไหม ถนนสองสายนี้ไปถึงไหนกัน小妹妹，请问这两条路通什么地方？น้องเล็กครับ ขอถามทางหน่อยได้ไหม ถนนสองสายนี้ไปถึงไหนกัน小女孩道 เด็กหญิงตัวน้อยๆตอบว่า小女孩道 เด็กหญิงตัวน้อยๆตอบว่า东边的一条可以通我的家，西边的一条不通我的家。ถนนสายทิศตะวันออกเป็นทางไปบ้านของหนูค่ะ ถนนสายทิศตะวันตกไม่ใช่ทางไปบ้านของหนูค่ะ 东边的一条可以通我的家，西边的一条不通我的家。ถนนสายทิศตะวันออกเป็นทางไปบ้านของหนูค่ะ ถนนสายทิศตะวันตกไม่ใช่ทางไปบ้านของหนูค่ะ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ